ภาพที่คุณผู้ชมนั้นมักจะเห็นก่อนหน้านี้จากสื่อต่างๆเป็นภาพพระสงฆ์ออกมาชุมนุมกันที่พุทธมณฑลนะครับในโครงการของการสกัดแผนล้มล้างการปกครองคณะสงฆ์ของประเทศไทยรวมถึงภาพข่าวที่ปรากฏว่ามีภาพของพระสงฆ์
ค่ะ ค่ะ
ล็อกคอของทหารรวมไปถึงพยายามดันรถของทหารเนี่ยนะครับภาพเหล่านี้เองทำให้หลายๆคนนั้นก็ตั้งคำถามกับวงการสงฆ์ปัจจุบันว่าเกิดอะไรขึ้นจะกระทบต่อความเชื่อถือศรัทธาหรือไม่
ตอนนี้หลายคนบอกว่ากลายเป็นวิกฤตศรัทธาในแวดวงของพระพุทธศาสนาไปแล้วนะคะและถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูตั้งแต่ในอดีตปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสาม เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันพบว่าวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นต่อพระพุทธศาสนาครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ โอเคครับโอเคครับ
วิกฤตศาสนาวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่สังคมไทยกำลังจับตามองเพราะมีการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มพระสงฆ์ที่ออกมารวมตัวกันที่พุทธมณฑลจนเกิดกระทบกระทั่งกับทหารเป็นปรากฏการณ์ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น ด้วยเพราะตอนนี้มีมุมมองแบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายที่สนับสนุนสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จช่วงวัดปากน้ำขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช กับอีกฝ่ายที่ออกมาคัดค้านจนกลายมาเป็นการนำมวลชนทั้งพระและฆราวาสออกมาแสดงพลังหนุนต้าน กล่าวถึงวิกฤตศรัทธาศาสนาไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกย้อนไปในอดีตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม สมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็เคยเกิดขึ้นแล้วกับการกล่าวให้ร้ายพระพิมลธรรมพระหัวก้าวหน้าแห่งวัดมหาธาตุยุวราชลังสฤษดิ์ ที่ถูกกล่าวหาว่าเสพเมถุนทำผิดพระธรรมวินัยร้ายแรงถึงขั้นปาราชิกถูกดำเนินคดีทางโลกต้องถูกจองจำต่อสู้คดีมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยเก้า ในที่สุดศาลจึงยกฟ้องพ้นมลทินกลับมาของสมณเพศตามเดิม กรณีของพระพิมลธรรมจึงเป็นกรณีสะท้อนอำนาจอยุติธรรมทั้งทางสงฆ์และทางโลกที่มีเรื่องการเมืองการสงฆ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ที่เรานับถือพระเนี่ยเพราะท่านดำรงชีวิตที่เป็นตัวอย่างกับเรา มีชีวิตที่เรียบง่าย ถือปัจจัยสี่เป็นหลัก นี่พอพระเริ่มไกลเกลี่ยกับปัจจัยสี่ เริ่มสบายขึ้นอะไรขึ้น ความเป็นอยู่ของท่านก็ใกล้เคียงกับเรามากขึ้นทุกที และตอนหลังเนี่ยเมื่อเราเปิดประเทศ นับถือฝรั่งมากขึ้นเนี่ย พวกเราหลายต่อหลายคนเนี่ยนับถือฝรั่งมากกว่านับถือพระ เพราะแต่ก่อนนี้ต้องไปบวชไปเรียนครับถึงจะเป็นคนสุขถึงจะขอเมียเขาได้ เดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับต้องไปเรียนเมืองนอกกลับมา ถึงจะมีหน้ามีตา ขอโทษครับ พระไม่อยู่ในสายตาคนส่วนใหญ่ เขาเห็นว่าพระเชย พระไม่ได้เรื่อง พระท่านก็เลยรู้สึกด้อยครับ ท่านจะต้องแข่งกับฆราวาส เมื่อรู้มีรถยนต์ได้มากๆ โอ้ก็ต้องมีรถยนต์ได้มากๆ ประเด็นอยู่ตรงไหนครับ ประเด็นอยู่ที่ว่า เรารับ นับถือลัทธิทุนนิยมบริโภคนิยม ถ้าจะแก้ไขการคณะสงฆ์ต้องเลิกมหาเถรสมาคมครับ รัฐบาลนี้กล้าไหมครับ จอมพลสฤษดิ์ ยึดอำนาจเลิกกฎหมายคณะสงฆ์สองสี่แปดสี่ซึ่งเป็นประชาธิปไตยมากเลย ให้เป็นเผด็จการ รัฐบาลนี้ก็เป็นเผด็จการก็ต้องพอใจระบบเผด็จการ แต่เผด็จการถ้าเป็นเผด็จการโดยธรรมนั้นสมควรครับ แต่เผด็จการโดยอธรรม อย่างมหาเถรสมาคมเวลานี้อันตรายมาก
ที่ผ่านมาพุทธศาสนาถูกย่ำยีต่อเนื่อง มีข่าวด้านลบในวงการสงฆ์หลายครั้ง ไล่เรียงตั้งแต่เรื่องอื้อฉาวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กรณีพระนิกรจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีความสัมพันธ์กับนางอ่อนประวีนาบุตรขุนทอง จนถูกดำเนินคดีทั้งทางศาลโลกและศาลสงฆ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เกิดเรื่องสะเทือนวงการผ้าเหลืองกับกรณีพระยันตะอมะโรภิกขุ ถูกกล่าวหาเสพเมถุนจนมีบุตรกับสีกา สุดท้ายต้องหนีคดีไปอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา และในปีเดียวกันยังมีการดำเนินคดีกับเนนแอร์ หรือนายหานรักษาจิตที่นำศพทารกมาย่างทำกุมารทอง จนกลายเป็นข่าวโด่งดัง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เกิดเรื่องอื้อฉาวกับพระภาวนาพุทโธ พระดังจังหวัดนครปฐม ที่ล่วงละเมิดทางเพศ เด็กหญิงชาวเขาหลายคน ที่มาเล่าเรียนในวัด กลายเป็นคดีที่ถูกศาลพิพากษาจำคุกถึง ห้าสิบ ปี นอกจากนี้ยังมีกรณีความผิดของเณรคำ ซึ่งที่สุดท้ายต้องหนีไปต่างประเทศเช่นกัน มาจนถึงในปีนี้กับกรณีของพระธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายที่ถูกกล่าวหาในหลายเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรณีรับเช็คจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ที่กำลังมีการชี้มูลในอีกไม่กี่วัน ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับการเกิดความขัดแย้งในการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ ที่ยังถกเถียงกัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน